คำว่ารายได้รั่วไหลเนี่ยมันเหมือนเป็นต้นทุนที่เราต้องเสียออกไปจากการที่เราผลิตสินค้าและบริการในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวเราได้เงินมาแล้วเงินอยู่ในมือเราแล้วแต่เงินส่วนหนึ่งจะต้องหายออกไปให้กับธุรกิจต่างชาติคนที่ไม่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวเราเลย เหมือนกับเราเรียนเศรษฐศาสตร์มหภาคเบื้องต้นว่าระบบเศรษฐกิจมีส่วนที่อัดฉีดคือส่วนที่ทำให้เศรษฐกิจโตกับส่วนที่เป็นส่วนรั่วไหลส่วนรั่วไหลคือทำให้เศรษฐกิจมันหดตัวลงนั้นเลยเป็นที่มาว่าจริงๆแล้วมันก็มีรายได้รั่วไหลเยอะแยะเลยนะในหลายจุดเพราะนั้นเลยเป็นที่มาว่าเราลองมาดูในส่วนที่เป็นต้นทุนหรือว่าเป็นส่วนที่มันหายไปจริงๆกับการท่องเที่ยว การทำวิจัยในเชิงเศรษฐศาสตร์เราใช้ข้อมูลใน2ส่วน ส่วนที่1มาจากการที่เราไปเก็บรวบรวมข้อมูลเราจะไปดูส่วนรั่วไหลใน8เขตพัฒนาการท่องเที่ยวเราเข้าไปดูธุรกิจบริการที่พักเข้าไปดูธุรกิจบริการอาหารและเครื่องดื่มธุรกิจสินค้าและบริการที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวเราไปมองที่ต้นทุนการผลิตก็เลยไปดูที่ตารางปัจจัยการผลิตและผลผลิตด้านการท่องเที่ยวซึ่งจัดทำโดยทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานี่เป็นข้อมูลทุติยภูมิเอา2อย่างมารวมเข้าด้วยกันออกมาเป็นสูตรในการคำนวณส่วนรั่วไหลทางการท่องเที่ยว ส่วนรั่วไหลจากการท่องเที่ยวที่เราประเมินได้เนี่ยคิดเป็นร้อยละ 28.37 ได้100เสียไป28 บาท นี่คือเฉพาะตัวเลขสมมุติถ้าเรามองดูตัวเลขจริงตัวเลขจริงในระบบเศรษฐกิจของเรารายได้จากการท่องเที่ยวปีหนึ่งประมาณ 3,000 ล้านล้านปีล่าสุดเพิ่งฟังข่าวมาปี 2562 รายได้จากการท่องเที่ยวน่าจะได้สัก 3,000 ล้านล้านบาท 28% ที่หายไป 700,000 กว่าล้านบาทต่อ1ปีเราต้องนำเข้าวัตถุดิบนำเข้าแรงงานหรือแม้กระทั่งบริการในด้านธุรกิจต่างๆคิดง่ายๆเลยเวลาเราไปโรงแรมนักท่องเที่ยวต่างชาตินึกถึงอะไรนึกถึงเนื้อสัตว์เกรดพรีเมียมนึกถึงที่นอนที่จะต้อง import มาจากยุโรปนึกถึงไวน์ชั้นดีนึกถึงเบียร์คุณภาพนึกถึงผลไม้ที่เขาเคยรับประทานกันในต่างประเทศเขาจะต้องมีอยู่ในโรงแรมนี่คือตัวอย่างของส่วนรั่วไหลที่เราเห็น คือผมยังเชื่อว่าการผลักดันจุดแข็งของเรา ประเทศเรามีอัตลักษณ์ ประเทศเรามีจุดขาย ถ้าเราผลักดันในส่วนนี้ มันจะทำให้ส่วนรั่วไหล โดยเฉพาะยิ่งในส่วนที่เราสามารถหาของทดแทนได้ แล้วทดแทนได้ดีด้วย มาทำให้รายได้เราเนี่ยอยู่ในมือของคนที่เป็นเจ้าของแหล่งท่องเที่ยว แทนที่เราจะไปเสิร์ฟผลไม้ที่เป็นสตรอเบอรี่จากต่างประเทศ เรานำเสนอด้วยเรื่องราว ว่านี่คือสตรอเบอรี่พันธุ์พระราชทานมาจากภาคเหนือ ซึ่งมีเฉพาะในประเทศไทย เราต้องเอาวัฒนธรรมเป็นตัวตั้งแล้วเอาความสากลใส่เข้าไปในวัฒนธรรม นั่นคือการขายจุดแข็งของความเป็นไทย ผมว่าสุดท้ายไม่ต้องทำเยอะ ส่วนรั่วไหลมันก็จะหายไปเอง เพราะมันเป็นความเป็นไทย มันคงไม่ต้องรั่วไหลอะไรที่ไหนแล้ว